พี่ขายเอาพี่เตรียมตัวเลยพี่บอกว่าไม่เอาจะเอาราคาแบบแมสเอาราคาแบบใครก็ซื้อได้ แล้วพอเปิดตัวมาวันนี้งงมากหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
จับต้องได้ เลิศวันนี้คือเริ่มขายในออนไลน์วันแรกนะใน TikTok ช่องนี้ช่องแรก
เอางี้ ผมขออ่านคำนี้ว่าใครที่เพิ่งเข้ามากดติดตามก่อนอันดับแรกกดติดตามช่องผมไว้ก่อนกดหัวใจไว้ก่อนและ
อ่ะ
พิมพ์คำว่าเพิ่งเข้ามา ขอเม้นเพิ่งเข้ามาเยอะๆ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 เยอะเลย เยอะเลย แม่ วันนี้ถ้าเกิดแม่รักผมพี่เป็น เอฟ ซี ผม
เพิ่งมาจ้า
อ่า
พี่เชื่อผมหน่อย
เลยเพิ่งเข้ามาเต็มเลยค่ะ
อ่ะผมขออ่านเม้นต์รัวๆก่อนคนที่เพิ่งเข้ามาก่อน เม้นว่าเพิ่งเข้ามาว่าอย่างนี้นะ
รัวมาก เขาบอกว่ากดไปสี่ขวดคุ้ม
สี่ขวดคุ้ม ใช่
พี่ผมถามหน่อย คุณจะหวงเงินไว้ไว้เป็น ไว้ในสิ่งที่มันไม่ไม่ควรจะหวง น้ำหอมน่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะทุกวันนี้ ไปเจอนักธุรกิจไปเจอไปเจอนักธุรกิจไปเข้าสังคม ถ้าคุณไม่ฉีดน้ำหอมผมบอกเลย งานมันราบรื่นยาก มันไม่ส่งกลิ่นไม่ส่งกลิ่นห้อมห้วนหลั่นจวนใจ คือเวลาจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่
กดแล้วค่ะสองขวด
จะจะเนี่ยจะไปโรงเรียนจะไปนัดคุยงานจะไปดีลธุรกิจ จะไปเดินห้าง
เพิ่มความมั่นใจเนาะ
จะไปเจอนั่นเจอนี่ เวลาเวลานั่งใกล้กันพี่ครับพี่จ๋าพอเรา โน้มตัวไปใกล้เนี่ยกลิ่นเราหอมดีลงานก็ง่าย แล้วความรู้สึกมันจะเบิกบานมากกว่าเอาไปใกล้ปุ๊บกลิ่นก็ไม่มี present งานก็ไม่ได้
เขาบอกว่าน้ำหอมคือบุคลิกของแต่ละคน
น้ำหอม คือไม่ใช่หน้าต่างไม่ใช่คิ้วไม่ใช่หนังสือน้ำหอมคือองค์ประกอบคือบ้านทั้งหลัง
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นมันจะเป็นอ่ากลิ่นที่บอกนิสัยกลิ่นที่บอกเอกลักษณ์ของแต่ละคนอืม
ก็ยังไง คือ พี่ นะแต่ถ้าเกิดเราฉีดน้ำหอมเขารู้
ใช่เขาบอกว่าไม่เคยใช้น้ำหอมเลยค่ะแต่วันนี้ซื้อไปแล้วสองขวด
อ่า เลิ
รักมาก
ศ
ผมเห็นอย่างเงี้ยผมรักมาก
ลองดูลองดูใช่
ผมรักมาก รักแบบจะกลืนจะกินเลยล่ะ
ไม่ มันมันมัน
พี่ น้ำหอมแบบ
มันจับต้องยาก
ถ้ากลิ่นอย่างนี้นะ ถ้าไม่มีเงินเป็นพันไม่ได้ไม่ได้ฉีดหรอก
ใช
ลูกค้าถามว่ากลิ่นไหนสีอ่าสีไหนกลิ่นอ่อนบ้างคะ
่
โอเคจริงๆน้องอ่อนทั้งสองกลิ่น
กลิ่นละมุนทุกกลิ่น
น้องอันนี้คือแบรนด์แจ่มใสนะครับขออนุญาตอันนี้คือเป็นเป็นน้ำหอมน้องใหม่ที่บอกเลยว่าเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่กี่เดือนมานี้แต่วันนี้ขายวันแรกและผมขอพูดถึงเรื่องกลิ่นก่อนเนาะสีชมพูวันนี้สีฟ้าวันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทนะราคาจริงเขาถ้าจบไลฟ์ตัดปุ๊บราคาปึ้ง
ใช่
ใครที่กดตะกร้าไม่ไม่ยืนยันราคาจะเด้งคืนเพราะแล้ววันนี้ สีชมพูไม่แรงไม่ฉุนไม่เหม็นไม่แสบจมูกแต่ หวาน ละมุน เจ้าคุณหนูเจ้าคุณหญิง ถ้าผมฉีดบุคลิกผมเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย ก็ไม่แปลกแต่ถ้าผู้หญิงฉีดอะมันจะเพิ่มความหวานจากที่คุณเคยแบบ
อืมเพิ่มความเป็นผู้หญิง
ใช่
แบ๊วใส
จากที่คุณเคยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำหอมคุณมันฉีดไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งหายหอมเคยเป็นไหมเคยซื้อน้ำหอมแล้ว
บ่อยมาก
เคยซื้อน้ำหอมแล้ว ฉีดไปสามชั่วโมงแต่อันนี้นะผมฉีด เอาพูดตรงชีวิตผมเนาะผมขึ้นเวทีสามทุ่มผมฉีดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มแต่งตอนสามทุ่มผมแต่งตัวเนี่ย ตีสองยังหอมอยู่
อ่า
หกโมงเช้ายังหอมอยู่
ทั้งคืนเนาะ
เที่ยงเอ้าก็ยังหอมอยู่
เพราะว่าอะไร
แล้ว ผมชอบเคล็ดลับผมเนาะผม เวลาแฟนคลับสัมผัสผมอะ
อ่า
จะสัมผัสตรงนี้ ตรงแขนผมเวลาเนี่ย
สิ่งที่ใกล้ที่สุดของเอ่อแฟนคลับจะได้ใกล้ที่สุดคือมือ
ใช่ ป้าสะอ่อนมือแล้วก็นิ่มมือแล้วก็หอมมือแล้วก็นิ่มหอมเนี่ยเขาสะออนเราตรงนี้เรามีจุดขายตรงนี้คือผมเอาน้ำหอมแบบฉีดตัวแล้วแล้วผมก็ที่มันเหลือผมที่เต็มมือผมทำอย่างเงี้ยแล้วผมทำอย่างเงี้ยตามร่างกายผมแล้วเวลา
อ่าหอม
เอฟ ซี อีสานคือเขาเรามือเขานอกเขาดึงมือ อุ้ยพี่บ้านฟินแลนด์รอจะ อุ้ยคือหอมแท้ ทุกครั้งเลยผมพูดผมผมทำอย่างนี้ทุกครั้งเคล็ดลับผมนะนี่คือมหาเสน่ห์มหาเสน่ห์ที่ไม่ต้องไปปลุกเสก ผมทำอย่างนี้ดูนะสีชมพู เรารู้ว่าเรารู้ว่า
สวัสดีง่ายมาก
เอฟซี เป็นผู้หญิงวันนี้
ผู้หญิงละมุน ผู้ชายละมุนฉีดได้เลยค่ะสีชมพูค่ะ
ชึบ ผมฉีดอย่างนี้ใช่ไหมผมอย่างเงี้ย ทำเงี้ย
โอ้ยหอมมาก
อันนี้คือในในในรูปแบบทำในมือนะแล้วก็ทำเงี้ย
กด
แล้วมันจะ
สองขวดสามร้อย
แล้วเราแฟนคลับจับผมที่แขนมาใส่แขนผม พี่บางคือตัวหอมแท้ทั้งรอทั้งตัวหอมสวรรค์เจ้าเด้ทั้งเก่งเขา จะพูดแบบนี้เลยจะมีคำว่าตัวหอมมือนิ่ม
ตอนนี้คูปอง
คูปองมาค่ะ
TikTok มาค่ะ
ลดสามสิบบาท
เฮ้ย
กดเลย
อ้าวรีบกดเลยนะคะ
ใช่
อ่า
เฮ้ย
คูปองมาแล้วนะจ๊ะ
คูปองมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะ
ลดอีก
จากสามร้อยเก้าสิบ
ลดอีก เหลือร้อยหกสิบตอนนี้นะ
สามร้อยเก้าสิบเหลือร้อยหกสิบหรอ
ใช
ใช
ค่ะ
่
แต่ต้องรี่บกดคูปองนะคะ
อ่า
เก็บคูปองก่อนนะคะ
เก็บคูปองก่อนตอนนี้คูปองจาก TikTok
อ่ะมีทั้งคูปองให้เวลาสิบนาทีสุดท้าย
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะกดสองขวดคุ้มกว่าหนูว่าเพราะมันได้ส่วนลด